ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ สนามเครื่องบินเล็กนะครับ คลอง11 อาร์ซีคลับ นะครับ เราก็จะตามไปชมนะครับ บริเวณนะครับ ที่มี เครื่องบินเล็กรุ่นต่างๆนะครับนี่ครับ เป็นเครื่องบินเจ็ตนะครับ รุ่นต่างๆนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ มาตามหา F16 นะครับ ลาย ธงชาติไทยนะครับเป็น ลายประเทศไทยนะครับ หนึ่งลำนะครับอันนี้ก็จะเป็น F15 ครับ F15 สวยมากครับแต่ละลำนะครับ บรรยากาศของสนามบินเล็กนะครับ ก็น่ามา เที่ยวชมนะครับเที่ยวชมนะครับ การบินเครื่องบินบังคับนะครับ ขนาด1:5นะครับลำนี้ก็ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ นี่และเครื่องบินลำนี้นะครับ ลายธงชาติไทยนะครับ ตัวนี้ก็ครบรอบ100 ปีนะครับ100 ปี ลายไทยครับลายไทย สวยงามครับลำนี้นะครับ ตอนนี้ช่างก็ทำการตรวจเช็คความพร้อมก่อนการขึ้นบินนะครับว่า มีชิ้นส่วนไหนนะครับขันแน่นไม่แน่นนะครับตอนนี้เช็คความพร้อมนะครับ ทุกอย่างเป็นงานละเอียดนะครับจะพลาดไม่ได้แม้แต่ นิดเดียวนะครับ นี่ครับความทุ่มเทนะครับของช่างเครื่องของเรานะครับนี่ครับ เป็นงานละเอียดมากครับละเอียดมากทุกชิ้นส่วนนะครับมีความสำคัญนะครับ เพราะเครื่องบินลำนี้มีมูลค่าสูงนะครับค่อนข้างสูงนะครับ ผิดพลาดนิดเดียววิเดียวนะครับตกได้เลยนะครับ ครับต่อไปก็จะให้พี่เขาแนะนำนะครับว่า ในสนาม เครื่องบินเล็กนะครับ มีอะไรกันบ้างครับไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยวจะพามาชมเครื่องบินบังคับวิทยุเป็นเครื่องบินเจ็ตนะฮะ ลำนี้เป็น เครื่องบินเจ็ตเหมือนกันเป็น F16 นะฮะเป็นลายของเบลเยียมเครื่องบินเบลเยียมนะฮะที่เขียน สเกลตัวนี้คือ1:5นะฮะก็ประมาณ 20% ส่วนตัวนี้เป็น FC Phantom นะฮะนี่ของสมาชิกที่เป็นเจ้าของห้องนี้นะฮะ Phantom อันนี้ใช้2เครื่องยนต์เหมือนกันเป็นเครื่องยนต์เจ็ต อันนี้เป็นซู30นะครับนี่ก็2เครื่องยนต์ ตัวนี้พิเศษจะมีท้ายเขาเรียกว่า thrust vector นะฮะ จวดเหมือนพวกเครื่องบิน 3D ทั่วไปที่จะบินได้ อันนี้เป็น jet turbine เป็นเครื่องยนต์เจ็ตเหมือนกันแต่ใช้เครื่องยนต์เอามาหมุนใบพัด นะครับเครื่องยนต์ jet turbine อันนี้ นะ อันนี้ของสมาชิกอีกท่านหนึ่ง F16 นะฮะอันนี้ไม่ได้ใส่ปีกไว้นะครับ ตัวนี้ ห้องนี้ก็มีคร่าวๆนะครับเราที่นี่เราจะเล่นทั้งเครื่องบินทั้งเรือนะเรือใบเราก็มีเล็กๆโอเค อันนี้เป็นห้องของเจ้าของสนามนะฮะของคุณทศเขา พอดีคุณทศก็ไม่อยู่แต่ว่า ถ่ายคลิปได้แต่ว่าไม่อยากจะเข้าไปข้างในนะมีหลายลำเนี่ยตัวนู้นเป็น L39 ตัวใหญ่นะฮะนี่ก็ L39 ตัวนี้เป็นมิลาจนะฮะ ที่เห็นอยู่นี่คือมิก นะเครื่องบินสงคราม ตัวนี้ F16 นะฮะ ลาย เป็น เรียกว่าอะไรพระนเรศวรเรียกว่าอะไร ยุทธหัตถี โอเค F16 1:5 เหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็ F16 แต่ทำสีเป็นไทเกอร์ ลายเสือนะครับ ลายธงชาติอยู่อีกห้องหนึ่งF18 สองหาง อันนั้นเป็น A10 นะฮะ A10 นั้นเครื่องยนต์จะอยู่ข้างนอกเห็นไหมฮะเป็นเครื่องยนต์เจ็ตเหมือนกันข้างนอก สมาชิกอีก ในนี้จะมี ก็มี F16 เหมือนกันแต่ผมจำไม่ได้ ตัวนี้ที่เพ่นลายตัวไหนอันนี้มีเบอร์ ลำเบอร์1แล้วก็ลำเบอร์7ที่นี่นะครับ อันนี้เขาทำลายเหมือนของฝูงกิฟเพน นะฮะเป็น7ข้างหน้าก็คือคอมมิน7สุราษฎร์ธานีนะครับ70101 70107เนี่ย อันนี้เป็นเครื่องบินเจ็ตเหมือนกัน พอดีวันนี้เจ้าของคงไม่อยู่เจ้าของคือสนามเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุคลอง11นะครับ ให้นะฮะเส้นรังสิตนครนายกคลอง11เลี้ยวเข้ามาอยู่คลองฝั่งตะวันตกนะครับ คลอง11จะมี2ถนนนะฮะเข้ามาประมาณ11กิโล10กิโล11กิโลนะครับ เป็นทางเดียวกันกับที่จะไปวัดป่าคลอง11นะครับแต่ของเราจะอยู่ถึงก่อนนะให้ระวังนิดนึงคือฝั่งขวาถ้าเป็นฝั่งตะวันออกจะมีสนามเครื่องบินจริงเป็นเครื่องบินเล็กเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นอันนั้นเครื่องบินจริงคนนั่ง ของเราไม่ใช่ของเราจะอยู่ลึกกว่านะครับของเราอยู่ฝั่งตะวันตก หรือจะดูในเว็บเพจก็ได้นะครับในแฟนเพจเป็นสนามเครื่องบินเล็กของ11นะครับ
ครับก็ขอขอบคุณคุณพี่ด้วยนะครับที่แนะนำนะครับสถานที่และสนามนะครับต่อไปไปชมเครื่องบิน เครื่องบินเจ็ตนะครับ จะบินนะครับขึ้นบินอีกหนึ่งลำนะครับไปชมกันเลยครับ
วันนี้บินใช่ไหม บินจะเป็นคันแรก
แล้วเครื่องบินเราก็ลงจอดอย่างสวยงามนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปเที่ยวชมนะครับที่สนามเครื่องบินเล็ก คลอง11 อาร์ซีคลับ กันด้วยนะครับ แวะไปทักทายกันได้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ